วันนี้ไปอยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาการทดลองเกี่ยวกับอันนี้นะครับ ซึ่งอย่างแรกที่เราต้องเตรียมกันเลยนะครับ คือไฟแช็กซึ่งมือผม แห้ง
สัตว์ช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบ
อ่า จุดปุ๊บ เอาเจ็บ กูบอกว่ามึงติดในอีกกะรี โอเคนะครับวันนี้ครับมือผมจะโดนสิงเทพ ซึ่งอ่ะ อือดูนะครับอืมอืออืออืมอืม
ตบดิตบตบไอ้เหี้ยร้อน ตบตบอย่างแรงเออ
ร้อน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 โอ้ยกะกิกะกิกะกิ
ตอนนี้พลาดหมดแล้ว ยังไงครับ
โอเคครับก็การทดลองได้กลับมาไปแล้วนะ โอเคครับสำหรับการทดลองที่สอง เราจะมาดูกันนะครับว่า
เรื่องคนนี้น่าต้องเหี้ยอะไรไม่พูดเลย
ครับพูดเลยครับเราไม่ได้ตัวประกอบฉากธรรมดาธรรมดาธรรมดาของซูเปอร์ธรรมดาซูเปอร์ธรรมดาของซูเปอร์ธรรมดาของโคตรโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเอามาพันกันดูครับว่ามันเปียกไหม นะครับ ซึ่ง วิธีการพันของเราก็จะเราก็จะพันแบบนี้นะ อืมดึงเสร็จ ไฟแช็กก็จะ
นู่น
ชิชู เราจะมาดูกันนะครับว่ามันไหม้ไหม ถ้ามันไหม้คือสุดยอดเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันอันนี้เออ โอ้ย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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขวดขวดขวด
ขวดขวดขวด
เฮ้ ยขวดติดปั๊ม
เดี๋ยวนะ
จัดพูดภาษาใต้เลยกู นี่คือสภาพขวดเมื่อกี้ครับจากสวยๆ
โอเคครับโอ้ยเหี้ยร้อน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 
ไปบินนะผมไปบินไปบิน
I believe I can fly
ไปแล้ว
วันนี้จะมาดูครับว่าความเร็วของผมครับจะเร็วต่อสี่คูณร้อยไหม ซึ่งการทดลองของผมในครั้งนี้จะเถื่อนหน่อยนะ ซึ่งผมจะเอาตัวมัดไปแบบนี้ใช่ไหม
ห้ามแกะออกนะห้ามแกะออกใครแกะออกใครตาย
ไม่แกะไม่แกะไม่แกะ ไม่แกะไม่แกะไม่แกะ
มาเดี๋ยวกูจุดให้ จุดเองเหรอ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วนะครับ มันก็เริ่มจะติดแล้ว
แกะเอาอุ้ยไอ้สัตว์ กล้องหล่นเลยเหี้ย อ่ะตอนนี้ดับยังยังยัง
ยังยังไม่ดับยังไม่ดับ โอเคครับสำหรับกระดาษชำระนี่ครับสำหรับใครที่ยังรู้ครับว่ากระดาษชำระมันคือเช็ดก้นนะครับแต่มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย ซึ่ง ถ้า คนเอามามัดจุกแบบนี้ และจากนั้น คุณก็ทำหัวแบบนี้ คุณก็จะได้ระเบิดอันตราเอ็นกาแล็กซี่ ซึ่ง ความสามารถพิเศษของมันคือ
ไม่เห็นไฟอ่ะ
ปาใส่หัวเพื่อน
ไอ้เหี้ยเสื้อกู
อะไร อ่ะ
ดูนี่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 
อุ้ยเป็นรอย ไม่เป็นไรนะ โอเคครับสำหรับใครยังไม่รู้ ว่ามาขีดไฟ
ยังยัง
ทำไมมันติดจาจังวะ I'm a leader เดี๋ยวครับ ตัดเก๊กอะ
อืมติดเกลือ
รองเท้ารองเท้ารองเท้ากูไอ้เหี้ยแม่
พอแล้วพอแล้วเฮียเฮียเฮีย ไอ้สัส
รองเท้ารองเท้ารองเท้าลูกเป็นไรตัดรองเท้า
ไปตอนนี้เรากำลังจะมาดับรองเท้ากันที่อ่างเลี้ยงปลา
รองเท้า
และมันก็อยู่ไปแล้ว
อ่ารองเท้าลูกพ่อไม่เป็นไรนะ
เฮียโยเปียก
ดาษทิชชู่ลายสัตว์
และนี่คือดูนะครับปลาเต็มหมดเลยเฮียเนี้ยหนึ่ง
อุ้ยช่วงนี้หิวหิวเล็กหน่อยสิ
เอาเอาเอาตรงนี้ตรงนี้มีปลาไหมตรงเนี้ย
ไม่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 
สาหร่ายอ่ะ กินเลย
ก็จบแล้วครับสำหรับวิธีการทดลองแบบแลบเถื่อนๆกับทิชชู่ครับสำหรับใครที่กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายลาก่อนสวัสดีละ